สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะ ก็อย่างที่บอกกันไปเนาะว่าเราอะได้มีการเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับ พลังของครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะมาดูกันในเรื่องของ ดวงของเดือนสิงหาคมนะคะ ของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อื่นเลยนะคะ เนื่องจากว่าคิวดูดวงคือแน่นเต็มทุกวันจริงๆ ต้องขออภัย พี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเดือน สิงหาคมนี้เนี่ยดวงของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ปิ่นคงจะต้องเอ่อรบกวนนะคะ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ แล้วก็เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับแม่หมอปิ่นด้วยนะคะ และการทำนายในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็เหมือนอย่างทุกๆครั้งนั่นก็คือ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างก็อย่าได้ว่ากันนะคะ โอเคค่ะก็ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดวงในเดือนสิงหาคมของคุณจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดสถิตอยู่กับข้าพเจ้าและคนที่เกิดวันศุกร์ทุกๆคนณที่นี้นะคะ แล้วก็ได้โปรดช่วยชี้แนะแนวทางให้ด้วยค่ะ แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เกิดวันศุกร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เรื่องทั่วไปก่อนเลย เปิดไพ่สามใบ อ่าฮะ ขออภัยค่ะ เมื่อกี้หลับตาจับนะคะเลยมีการกลับหัวสักเล็กน้อย เอาละค่ะ เอ่อ ไพ่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ ไพ่ใบแรกไก่ทองปราบชาละวัน ไพ่ใบที่สองกามเทพ และไพ่ใบสุดท้ายพระทักษะค่ะ อ่ะ โดยทั่วไปต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ ห้ำหั่นกันสุดฤทธิ์นะคะ มีปัญหาลายล้อมเข้ามาหาตัวคุณเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะคะ เอ่อ แล้วก็มีการแข่งขัน มีการแบบว่าแย่งชิงกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีแบบว่าปัญหาในด้านของสภาวะแวดล้อมในการทำงานนะคะ ที่พร้อมจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณได้อยู่ทุกเมื่อ พร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณได้อยู่ทุกเมื่อนะคะ แล้วก็สำหรับ ใครหลายๆคนนะคะ ก็คืออาจจะมีการแบบแข่งขันกับคู่ต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างสุดฤทธิ์ ถ้าไปขายของก็คือพูดง่ายๆเลยว่าจะมีการแบบดั้มราคาลงแข่งกันซะจนแบบว่าไม่เหลือกำไรอะไรแล้วนะคะในตอนนี้ แต่ใดๆนะ อย่างน้อยๆเนี่ยค่ะ คือโดยเรื่องเรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะแบบดูแลดูแย่ใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆมันมีเรื่องดีเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ ที่เออมันมีความสุขมันแฮปปี้ยังไงอ่ะคุณก็ได้รับการฮีลใจจากครอบครัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คู่ครองของคุณ ลูกของคุณ หรือแม้แต่พ่อแม่ของคุณเองนะคะ ก็คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่าสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีความคิดที่ โอ้โฮ อยู่ยากแล้วประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบมีความคิดที่อยากจะไปทำมาหากินที่ต่างประเทศในระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็เป็นเรื่องยากอีกอยู่ดีนั่นแหละ มันมีหลายเรื่องที่คุณจะต้องจัดการแล้วก็เคลียร์นะคะ ก็ขอให้วางแผนกันให้ดีๆนะคะ และอีกด้านหนึ่งก็คือคุณเองก็จะเป็นนางแบก แล้วก็นายแบก แบกนะคะ ไม่ใช่แบบ <laughs> คือมันก็จะมีแบบปัญหาต่างๆเนี่ยค่ะ ถาโถมเข้ามาทำให้คุณเนี่ยค่ะ ต้องคอยแบบว่าไป support แล้วก็ไปรับผิดชอบแทนคนอื่นเขา ทั้งๆที่ความผิดหรือว่าความรับผิดชอบพวกนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของคุณเลย แต่คุณก็กลับแบบต้องเข้าไปดูแลแทนอะนะคะ พูดง่ายๆก็คือแบบเป็นแพะรับบาปให้ใครหลายๆคนนะคะ ก็เลยอยู่ในสภาวะที่เป็นแบบเนี้ย เครียดวิตกจริตคิดมากนะคะ หาทางออกให้กับชีวิตไม่ค่อยจะเจอ แล้วก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีที่มันดีมากจนเกินไปนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็จะเป็นพวกที่ อ่า อาจจะแบบ หวังประโยชน์ส่วนตนอะไรบางอย่างอะนะคะ ก็ไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจสักเท่าไหร่นักนะคะ ขอให้คุณดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ความใส่ใจหรือว่าความแบบที่จิตใจดีมีเมตตาของคุณนั้นเนี่ยอาจจะให้ผิดคนได้นะคะ ก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ คือเป็นช่วงเดือนที่คุณเนี่ยค่ะจะต้องมีการ เอ่อ สำหรับใครที่นับถือ เอ่อ พระแม่อุมา นับถือ เอ่อ พระศิวะ นับถือเทพแขกทั้งหลายนะคะ รวมไปจนถึงนับถือบุรพมหากษัตริย์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็นักรบต่างๆเนี่ยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องแบบว่าเดินทางเพื่อไปสักการะท่านเพื่อขอพรให้มันรอดพ้นจากสภาวะที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ อ้าว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานกันค่ะ โอ้โฮ เทพพระอังคารมาเลยใบแรก ตายแล้ว สงสารคนวันศุกร์จัง ต่อไปนะคะ พระแม่โพธิ์ศพ อู้ มีความหวังอยู่นะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ก็คือไพ่เทพพุทธ คุณคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะ เอ่อ การงานสำหรับคนที่ทำงานประจำก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่ต้อง โอ้โฮ ตะลุก ตะลุก <chuckles> ขอโทษทีค่ะ ตะลุย เออ บุกเบิกกุยทางแบบ โอ้โฮ ทำ <tsk> ทำงานหนักมาก ฟันทุกสิ่งทุกอย่าง คือปัญหาและอุปสรรคถาโถมเข้ามา แต่คุณก็บ่ยั่นเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบสู้สุดใจ สู้สุดฤทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับในบางคนเนี่ยนะคะ ชัดเจนมากว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่ะ จะต้องมีการเดินทางนะคะ เพื่อไปทำงาน เอ่อ เป็นสิ่งที่คุณเลือกเองด้วย เพราะว่าการเดินทางในไปทำงานในครั้งนี้เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ เอ่อ การงานหน้าที่การงานของคุณหลายๆอย่างเนี่ยค่ะ คือมันมีความแบบสำเร็จในอนาคตรออยู่ มันมีอะไรบางอย่างรออยู่ มันค่อนข้างหอมหวน หอมหวาน และมีความอุดมสมบูรณ์ต่อชีวิตของคุณมากขึ้น คุณเลยตัดสินใจที่จะแบบว่า อะ ยอมลำบากเพื่อที่จะเดินทางดั้นด้นไปทำงาน สำหรับบางคนเนี่ยนะคะ มีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ก็คือมีการไปทำงานที่ต่างประเทศ เพื่อหวังว่าชีวิตของคุณนั้นเนี่ยจะมีความสุขอุดมสมบูรณ์ในทางด้านการเงินการทอง แล้วก็ชีวิตที่มั่งคั่งมากขึ้น ก็ไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าไปแล้วก็โอเคดีนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบลำบากในช่วงแรกที่ต้องตะลุยฟันฝ่านานับ เอ่อ ปัญหานานับประการให้มันรอดพ้นไปนะคะ แต่มันเป็นการสู้ที่สู้แล้วมันได้อะ สู้แล้วมันประสบความสำเร็จอะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสู้ไปเถอะ เออ แบบไป เขาเรียกอะไร ไปขุดทองที่ต่างประเทศอะไรอย่างงี้เนาะ เอ่อ เหมือนแบบเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยอะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำมานานแล้วอะ แล้วก็ไม่ ไม่กล้าตัดสินใจสักที คิดมานานมากแล้วนะคะ คือไม่ใช่แค่คิดแค่วันสองวันหรือเดือนสองเดือน แต่คุณคิดมาหลายปีมาก แล้วมีการวางแผนมานานมากแล้วด้วยว่าจะไปอย่างไร จะเป็นยังไง แล้วกะด้วยนะว่าไปเนี่ยคือ อ่ะ สำหรับ คือเขาจะเรียกว่าอะไรอะ ไปเพื่อให้ได้สัญชาติเขาเลยอะ อะ ถ้าไปอเมริกาคือขอให้ได้กรีนการ์ดใบเขียวอะไรประมาณเนี้ย คือ อะ มันก็ให้สู้ต่อไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่นะ ได้แบบว่าไปเจริญเติบโตไกลบ้านนะคะ อะ โอเค ทีนี้มาด้วยเรื่องของการเงินนะคะ ได้พระนารายณ์บรรทมศีล พญาครุฑกับนางกากี และเทพพระอาทิตย์ค่ะ โอ้ยคุณ เอาจริงๆในเรื่องของการเงินของคุณที่เกิดวันศุกร์เนี่ยค่ะ คือเป็นช่วงนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงที่มีการเงินที่คล่องมากขึ้นนะคะ หาเงินง่ายนะคะ แล้วก็ใช้คล่องด้วยเช่นเดียวกัน แต่การใช้คล่องของคุณนั้นเนี่ย มันคือ เอ่อ การนำไปลงทุนต่อ แล้วก็การนำไปช่วยเหลือ ใคร เอ่อ สักคนหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ ซึ่งคุณก็เป็นแบบคนใจดีอะ ปฏิเสธไม่ได้ ตั้งแต่ตอนแบบต้นคลิปแล้วนะคะ ที่บอกว่าเฮ้ยคุณก็จะแบบต้องเป็นนางแบกนายแบกอะไรเงี้ยค่ะ คอยช่วยเหลือคนอื่นโดยที่บางที เอ่อ เราก็ เหมือนกับต้องแบกรับภาระอะไรพวกนี้นะคะ เงินที่ได้มาตรงนี้เนี่ยค่ะ ใจคุณเนี่ยต้องการที่จะเอาไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือคน ซึ่งช่วยในเรื่องของการลงทุนค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะคะว่า เอ่อ การนำเงินไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครในตอนนี้เนี่ย สำหรับคุณแล้วเนี่ยคือ ช่วงนี้ไม่ค่อยดี ถ้าคิดที่จะนำเงินไปลงทุนต่อ ควรที่จะทำด้วยความรู้ความสามารถ แรงกายแรงใจของตัวเองเพียงลำพังค่ะ มันถึงจะดี แต่ถ้าเกิดว่ามีการนำไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครแล้วเนี่ยค่ะ อาจจะ ไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะ แล้วเงินก็จะแบบว่าศูนย์ เอ่อ แบบเป็น เป็นฟีลลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีการลงหุ้นกันไปแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องดูให้ดีนะคะ ควบคุมในเรื่องของ อ่า ค่าใช้จ่ายให้ดี เพราะว่าคุณเป็นประเภทพวกที่แบบว่าได้เงินมาแล้วชอบการลงทุนจริง แต่ไม่ค่อยได้ติดตามผลค่ะ เอาเงินไป แล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมาดูอีกทีตอนที่แบบว่าใกล้ๆจะสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในช่วงระหว่างทางตรงนั้นน่ะ คุณไม่มีการติดตามผล ไม่มีการเช็ค ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการคุยกันว่าจะนำเงินไป เอ่อ ทำอะไรยังไงบ้าง อันนี้คือคุณต้องละเอียดสักนิดนึงนะคะ อย่าคิดแต่แค่แบบว่าจะโบยให้คนที่เราช่วยเขาเนี่ยค่ะ ทำแต่เพียงอย่างเดียว เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครค่ะ คนที่รับเงินจากคุณไปบางทีอาจจะเป็นลูกน้อง หรือว่าอาจจะเป็นแบบคู่หุ้นส่วน ซึ่งถ้าไม่เคลียร์กันให้ดีว่าจะใช้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ยากนะคะ แต่ใดๆนะ ถ้าคุณลุกขึ้นมาทำ ด้วยตัวคุณเอง ด้วยแรง ด้วย เอ่อ ด้วยแรงกายของคุณเอง ทั้งๆที่คุณก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อย อยากจะพักผ่อนจะแย่อยู่แล้ว แต่ว่า อ้าว ไปลงทุนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณรักการลงทุนค่ะ พอมีเงินเข้ามาก้อนนึงเนี่ยค่ะ คือ เก็บน้อยมาก เอาจริงๆ แต่ว่าจะนำเงินเนี่ยค่ะ ไป เอ่อ เสียกับการช่วยเหลือคน หรือเอาไปลงทุนต่อเลย คือรักการลงทุนมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าคุณจะรักเงิน เอ่อ รักการลงทุนเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ แต่ คุณอย่าใจใหญ่ คุณต้องแบบว่าควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องคอสต่างๆให้ดีด้วยค่ะ แล้วมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เงินจะเริ่มแบบว่ามีให้หมุนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าคุณมีความละเอียดแล้วก็ใส่ใจกับมันมากพอค่ะ อ่าโอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ พระแม่โพสพ อุ๊ย ทำไมวันนี้พระแม่โพสพออกบ่อยจัง <laughs> ดีค่ะ ต่อไปนะคะ นางสีดา และใบสุดท้าย พระรามแผงสอน ขออีกใบหนึ่งนะ อ่ะ โอ้ พระพิฆเนศ ราชาโชค ขออนุญาต วางไพ่ใหม่นิดนึงนะคะ โอ้ย คุณขา ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ในเรื่องของความรักนะ สำหรับคนที่ เอ่อ ยังโสด หรือว่าไม่มีครอบครัวนะคะ ก็เป็นช่วงที่ได้บริหารเสน่ห์ค่ะ อ่า จะเป็นช่วงที่คุณน่ะมีเสน่ห์มาก ใครเห็นใครก็รู้สึกชอบ รู้สึกแบบ เออ อยากจะอยู่ด้วย อะไรเงี้ย คุย อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสนุกอะไรทำนองนี้นะคะ ก็ค่อนข้างอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ใดๆคือตัวคุณน่ะเอาจริงๆไม่ได้เล็งในเรื่องของการมีคู่เลย ช่วงนี้คือเหมือนกับว่าฉันต้องการที่จะ make money ฉันต้องการที่จะอยู่เพียงลำพัง คือดวงโสดอะค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ต่อให้มีคนเข้ามา ต่อให้คุณมีเสน่ห์แค่ไหน คุณก็จะปัดตกทิ้งหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าคุณเนี่ยค่ะ มีเป้าหมายธงในใจในช่วงนี้นั่นก็คือการ make money การทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขและอุดมสมบูรณ์ค่ะ มันเหมือนกับว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอะ คุณมีเป้าหมายในเรื่องของการเงินการงานชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องคู่ถูกปัดตกทิ้งไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ใดๆนะคะ ก็คือ เอ่อ ถ้าสำหรับบางคนแล้วเนี่ยค่ะ คือแบบโห แบบมีคนเข้ามา เฮ้ย คนนี้สเปคดี ใช่ ชอบ แล้วก็สเปคของคุณเนี่ย คือจะเลือกเอาเฉพาะคนที่รวย <laughs> ด้วยเช่นเดียวกัน คือแบบต้องรวยเท่านั้นอะไรทำนองเนี้ย ก็จะได้อย่างที่ต้องการ เพียงแต่แค่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ มันก็ไปกันไม่รอด เพราะยังไงก็ตามแต่ดวงคุณน่ะ ก็คือแบบว่ายังคงจะต้องเป็นโสด ยังคงจะต้องแบบว่าอยู่กับความคิดของตัวเอง อยู่กับโปรเจกต์ของตัวเอง นั่งคิดอยู่คนเดียวเพียงลำพังอะไรทำนองเนี้ยค่ะ ได้รักมาในช่วงนี้ได้คนรวยมาตามที่ตัวเองต้องการก็จริง แต่ว่ามันก็จะเป็นรักที่แบบว่ารักง่ายหน่ายเร็ว แล้วก็เลิกกันไปค่อนข้างที่จะเร็ว ปิดจ็อบกันค่อนข้างรวดเร็วอะไรทำนองนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอะ แต่ต้องบอกเลยว่าเออเป็นช่วงที่เออมีความสุขอุดมสมบูรณ์พูนสุขดีนะคะ เพียงแต่แค่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็เอ่อไม่ค่อยที่จะรับฟังในเรื่องของความคิดเห็นของ ของคู่ครองตัวเองสักเท่าไหร่นะ อาจจะแบบว่าต้องต้องการที่จะอยู่เพียงลำพังเพื่อคิดเพื่อเอ่อทำอะไรเพียงลำพัง โดยคนเดียวอะไรทำนองเนี้ยนะคะ แต่ใดๆคือคุณขาถ้าเกิดว่าคุณแบบ เอ่ เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะคะ คอยดูแลเอาใจใส่คู่ครองของตัวเองบ้าง มันจะทำให้ ในเรื่องของความรักในครอบครัวเนี่ยค่ะ มันอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำแบบนั้นแล้ว แล้วก็มันก็จะทำให้แบบว่าความรักมันแบบรุ่มๆดอนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้ในความรักในครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับดวงเดือนสิงหาคมของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ กดรบกวนกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ปิ่นระบุไว้ให้ในช่องคำอธิบายข้างใต้คลิปไว้แล้วนะคะ ก็คือเป็นลิงก์ให้ ก็กดมาทักทายสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็บอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่า ช่องใหม่ของเรา เออไม่ใช่ช่องใหม่ค่ะ ช่องของเราช่องเดิมนี่แหละ ก็คือมีการเปลี่ยนชื่อเพื่อให้สอดคล้องกับครูบาอาจารย์นะคะ ชื่อ ซึ่งก็เปลี่ยนเป็นกบิลมาพรหมญาณนะคะ ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ตัดบทจบง่ายๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ